ใส่น้ำยานางลงไปพี่น้อง น้ำยานางกับข้นเหมือนกันเนี่ยนะแม่เนาะ
อืม
เอ้ยเขียวอมลืมเลย เด้อพี่น้องมาสดตอนหอนมันน้องมน
กินอันนี้แล้วเนี่ยมันแล้ว
อืม กังเวียนก็ยังหาแนวต่ำๆแก้ช่วง
แม่น
ตัวสไตล์ซอกสาเราพออีสานยังมาเจ้ากินง่ายๆกังเว้นกินเผ็ดๆดีแม่ เอา เอาไป กินกุ้งไอ้ช่างก็จะว่ายำอยู่ในกลางเนี่ย เป็นตัวประมาณนี้